สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่เกาสง จะเดินทางไปที่อาลีซาน วันนี้ผมเดินทางคนเดียว สะดวกที่สุดก็คือเดินทางด้วยรถสาธารณะ ซึ่งการเดินทางจากเกาสงสามารถเดินทางได้สองวิธี โดยผมจะเริ่มต้นเดินทางจากสถานี ที อาร์ เอ เกาสง Main Station ไปที่สถานีเจียอี้ ซึ่งการเดินทางแบบนี้จะมีรถไฟให้เลือกหลายแบบ เช่นรถไฟที่เร็วที่สุดก็คือรถด่วนจะจอดระหว่างทางหนึ่งสถานีก็คือสถานีไถหนานครับ ราคาตั๋วอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า ไต้หวันดอลลาร์ต่อขา สามารถจองที่นั่งได้ ไปกลับราคารวม สี่ร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ไต้หวัน ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงครับ หรือรถที่ช้าที่สุดใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมง จะจอดทุกสถานี ค่าเดินทางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ไต้หวันต่อขา รวมไปกลับก็ สามร้อยสิบหก ดอลลาร์ไต้หวันนะครับ เมื่อเราไปถึงสถานีเจียอี้แล้ว ให้เดินออกมาหน้าสถานีตรงถนนใหญ่ ตรงป้ายรถบัส ให้ไปขึ้นรถบัสสาย เจ็ดสามสองสอง ซึ่งรถบัสสายนี้ครับ เราจะเรียกว่ารถบัสสาย B เราสามารถจ่ายค่าโดยสารด้วยบัตร Easy Card หรือซื้อแพ็กเกจจากกรุ๊ปก็ได้ครับ อีกเส้นทางหนึ่งก็คือจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าความเร็วสูง จะเริ่มต้นจากสถานี ที เอช อาร์ เอ จั่วอิง ไปสถานีเจียอี้ ซึ่งจะมีรถอยู่แบบเดียว ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาที ค่าตั๋ว สี่ร้อยสิบ ดอลลาร์ไต้หวันต่อขา ไปกลับก็ แปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ไต้หวันครับ เมื่อถึงสถานีเจียอี้แล้ว ให้เดินไปหน้าสถานี ขึ้นรถบัสสาย เจ็ดสามสองเก้า เมื่อขึ้นรถได้แล้ว ทั้งสองสายไม่ว่าจะเป็นสาย A หรือสาย B ก็จะนั่งรถยาวๆไปเลยครับ สาม ชั่วโมง จนถึงอุทยานอาลีซาน แต่ก็จะมีการเดินทางอีกสายหนึ่ง ก็คือรถไฟสายธรรมชาติ หรือที่เขาเรียกว่าอาลีซานเอ็กซ์เพรส ซึ่งจะต้องไปขึ้นที่สถานี ที อาร์ เอ เจียอี้ นะครับ ในที่นี้ผมจะไม่ขอพูดถึงนะครับสำหรับการซื้อตั๋วรถด่วนไปที่สถานีเจียอี้นะครับ เราสามารถจองตั๋วรถด่วนจากเว็บไซต์ของ ที อาร์ เอ ได้โดยตรง สามารถซื้อได้ทั้งขาไปและขากลับ เลือกวันเวลาที่จะไปและที่จะกลับได้ และสามารถเลือกได้ว่าเราจะนั่งติดทางเดินหรือว่านั่งติดหน้าต่าง เมื่อจองเสร็จแล้วให้เรานำ คิว อาร์ Code ที่ได้ไปออกตั๋วกับพนักงานขายตั๋ว เราจะได้ตั๋วออกมาทั้งตั๋วขาไปและตั๋วขากลับ ซึ่งบนตั๋วจะระบุเวลาที่รถออก ขบวน และที่นั่ง เมื่อได้ตั๋วแล้วให้ลงไปรอที่ชานชาลา โดยให้ดูชานชาลาและหมายเลขรถจากป้ายแพลตฟอร์มของสถานีนะครับ เมื่อไปถึงชานชาลาให้มองดูที่พื้น ให้ไปคอยใกล้ๆบริเวณที่ตู้ของเราจะจอด ขึ้นรถไปได้ให้สังเกตเลขที่นั่งให้ดีๆ เราก็นั่งยาวๆไปเลยครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมง ระหว่างทางที่จะถึงสถานีเจียอี้ จะจอดหนึ่งสถานีก็คือสถานีไทหนาน หากวันหน้าใครจะไปเที่ยวไทหนาน สามารถเดินทางด้วยวิธีนี้ก็ได้ครับ โดยค่าตั๋วน่าจะถูกกว่านี้เยอะ ตอนนี้ถึงสถานีเจียอี้แล้วครับ เมื่อมาถึงสถานีเจอี้นะครับ ให้เรารีบเดินออกไปหน้าสถานีเลยครับ บริเวณถนนใหญ่ ตรงป้ายรถบัส ไปรอขึ้นรถสาย เจ็ดสามสองสอง เมื่อขึ้นรถได้ก็จะนั่งยาวๆไปเลยครับ สามชั่วโมง บอกเมื่อตอนต้นคลิปครับ ว่าเราสามารถจ่ายค่ารถได้ด้วยบัตร Easy Card แต่ผมซื้อตั๋วมาจาก Agoda ตั๋วที่ผมซื้อมาราคาประมาณ เจ็ดร้อย บาทครับ เป็นตั๋วที่รวมค่ารถไปกลับเจียอี้อาลีซาน ค่าเข้าอุทยาน และก็ค่าข้าวกล่อง ซึ่งกะว่าจะเอามากินบนรถระหว่างเดินทาง ตั๋วแบบนี้สามารถขึ้นลงรถบัสได้ทั้งหมด สี่ รอบครับ ภายในวันที่ระบุ และสามารถใช้เดินทางได้ทั้งสาย A และสาย B ส่วนข้าวกล่องเนี่ยผมไม่ได้ไปรับครับ เพราะหาที่รับไม่เจอ แล้วก็กลัวว่าจะต่อแถวขึ้นรถไม่ทัน ก็เลยเสียตรงส่วนนี้ไป เมื่อเราขึ้นรถมาได้ ตอนแรกก็กะว่าจะนอนบนรถยาวๆไปเลยครับ สามชั่วโมง แต่พอรถขับไปจนออกนอกเมือง ผ่านอุโมงค์แรกไป ก็เหมือนว่ารถของเราครับ หลุดไปอยู่ในอีกโลกนึงเลยครับ เหมือนเข้าไปอยู่ในเมืองที่ปกคลุมด้วยหมอก เหมือนกับว่าเข้าไปอยู่ใน Silent Hill เลยครับ น่าตื่นเต้นมากๆ ระหว่างทางเนี่ย คนขับก็จะขับรถไม่เร็วมาก ไม่น่ากลัว ไม่อันตราย ไม่หวาดเสียว มีรถขับสวนไปสวนมาบ้างครับ แต่ไม่เยอะ ระหว่างทางหมอกก็ลงหนาบ้าง จางบ้าง วิวสองข้างทางเป็นต้นไม้เป็นหุบเขาสลับกันไป ซึ่งตอนที่เรานั่งอยู่บนรถ วิวสองฝั่งจะไม่เหมือนกันเลยครับ วันนี้ผมนั่งฝั่งซ้าย ถ้าเพื่อนๆไปรอบหน้าอาจจะลองนั่งฝั่งขวาดูก็ได้ครับ ระหว่างนี้เราจะไปดูวิวข้างทางกันนะครับ ระหว่างทางจะมีป้ายตัวเลขบอกความสูงขึ้นเรื่อยๆครับ ยิ่งสูงวิวยิ่งสวย เหมือนทะลุก้อนเมฆขึ้นไปเลยครับ ตอนที่รถขึ้นไปจนเห็นท้องฟ้าสีฟ้าเนี่ยใจฟูมากๆ เอาจริงๆเนี่ยแค่เห็นแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ กับการตื่นเช้าขึ้นมา
We leave a bus at eight thirty.
Yeah. Oh.
รถจะแล่นไปเรื่อยๆประมาณชั่วโมงครึ่งครับ รถจะเริ่มเข้ามาในแหล่งชุมชน และจอดพักตรงมินิมาร์ท ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแฟมิลี่มาร์ทครับ เขาจะให้เราลงไปซื้อของกินและเข้าห้องน้ำได้ ให้เวลาประมาณสัก ยี่สิบ นาที เสร็จแล้วรถก็จะออกเดินทางอีกครั้งนึงครับไปเรื่อยๆรถก็จะเดินทางขึ้นไปเรื่อยๆครับ ระหว่างทางที่เป็นจุดชมวิวสวยๆ จะเห็นว่ามีลานจอดรถครับ ถ้าใครขับรถขึ้นมาหรือว่ามากันหลายๆคนเนี่ย ผมว่าถ้าเช่ารถมาขับเอง สามารถจอดถ่ายรูปซึมซับบรรยากาศระหว่างทางได้เต็มอิ่มมากๆเลยครับ จากนี้ไปก็จะปล่อยให้ดูวิวข้างทางกันยาวๆเลยครับ ตอนนี้จะเริ่มเห็นรถเยอะขึ้นแล้วครับ แสดงว่าน่าจะใกล้ถึงแล้ว ผมจะไปเตรียมตัวลงรถนะครับ รถจะมาจอดรถที่ท่ารถ ตรงนี้จะมีเซเว่นและมีห้องน้ำ ให้เราทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยและเข้าไปข้างในได้เลยครับ ให้เราเดินไปเรื่อยๆ ตรงที่ประตูทางเข้า โชว์ คิว อาร์ Code อันเดียวกับที่ให้พนักงานขับรถดู ดอกจันไว้นิดนึงครับ ถ้าใครซื้อตั๋วแพ็กเกจแบบผมมาเนี่ย ก็จะสามารถสแกนเข้าไปได้เลย แต่ถ้าใครไม่ได้ซื้อแพ็กเกจมา จะต้องมาต่อคิวซื้อตั๋วเข้าอุทยานอีกครั้ง โดยที่ถ้าเพื่อนๆมากับรถสาย A และสาย B จะได้ส่วนลดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ไต้หวัน แต่ถ้าเป็นรถส่วนตัวจะต้องจ่ายค่าเข้าอุทยานเต็มราคาครับ ให้เขาสแกนแล้วขึ้นบันไดนี้ไปเลยครับ จะเจอกับวิวแบบนี้ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆตามทาง เพื่อที่จะไปที่สถานีอาลีซาน ไปขึ้นรถไฟไปที่ป่าสนพันปีที่สถานีเจ่าปิงต่อไปครับ วันนี้ที่เรามาอากาศวันนี้ประมาณ สิบ องศา ผมเดินไปเรื่อยๆจนถึงสถานีอาลีซาน ก็จะไปซื้อตั๋วไปสถานีเจ่าปิงครับ แต่ว่าไม่ทันรอบนั้น เพราะว่าผมมาถึงตอนใกล้เที่ยง ซึ่งระหว่างเที่ยงเนี่ยรถจะหยุดวิ่งนะครับ ก็เลยต้องซื้อตั๋วรอบบ่าย เป็นตั๋วขาไปราคาประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ไต้หวัน ผมว่าราคาแพงเอาเรื่องอยู่ครับ เมื่อได้ตั๋วแล้วก็ไปหาข้าวกินกันก่อน ซึ่งหน้าสถานีก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยครับ เมื่อกินข้าวเสร็จก็แวะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็ไปต่อคิวขึ้นรถได้เลยครับ รถก็จะค่อยๆขับออกไปช้าๆและก็จะคงความเร็วช้าๆอย่างเงี้ยครับตลอดทาง
之后，各位旅客就可以直接拉开车门下车。下车之前，别忘了随身携带的物品或者是行李。
ซึ่งระหว่างทางครับคนขับก็จะบรรยายไปเรื่อยๆครับ ว่าระหว่างทางที่เจอ
终点站，终点站，
มีอะไรบ้าง
沼平车站，各位旅客可以直接拉开车门了。
เท่าที่สังเกต
下车以后，可以由出口直接出站，
ก็จะมีทางเดินธรรมชาติ มีแปลงปลูกต้นซากุระซึ่งวันที่ผมไปอ่ะต้นซากุระยังไม่ออกดอกเลยครับ
不需要再另外验票。alishan 林业铁路感谢各位旅客的搭乘，并祝您旅游愉快。
จริงๆถ้าเราไม่ซื้อตั๋วขึ้นรถไฟมา ถ้าเรามีเวลาหน่อย เราก็สามารถเดินตามทางสำรวจธรรมชาติขึ้นมาได้ครับ
另外提醒一下身高比较高的旅客，要小心车门的高度哦，小心车门的高度。
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เมื่อรถไฟมาจอดที่สถานีเจ่าปิง ก็ลงรถมาถ่ายรูปได้เลยครับ เสร็จแล้วก็เดินออกมาจากสถานี ผมไปเห็นตารางรถขากลับไปที่สถานีอาลีซาน คือรอบรถน้อยมากเลยครับ ต้องรีบทำเวลา ผมมีเวลาอยู่ตรงนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมง ผิดแผนไปหมดเลยครับ ตอนเดินออกมาจากหน้าสถานีรู้สึกได้เลยว่าอากาศมันเบาบางมากๆ อากาศเย็นๆชื้นๆนิดหน่อย เดินไปได้นิดๆหน่อยๆก็หอบแล้วครับ แต่สดชื่นจริงๆครับ รู้สึกว่าอากาศมันสะอาด และได้กลิ่นของป่าสนอ่อนๆลอยมาตลอดเวลาเลยครับ เราเดินไปทางขวาเรื่อยๆ ตามคนเยอะๆไปครับ
暖暖的给我拿。
พอมาถึงทางเข้าของป่าสน รู้สึกได้เลยว่าป่านี้สงบมากๆ ต้นไม้สูงใหญ่ อุดมสมบูรณ์ เหมาะกับการเดินเทรล เดินเล่น สำรวจธรรมชาติ หรือเดินถ่ายรูป คนที่มาส่วนใหญ่สังเกตได้ว่าเป็นคนพื้นที่และก็นักท่องเที่ยว มีครบทุกช่วงวัยเลยครับ ตั้งแต่เด็กๆ วัยรุ่นจนถึงผู้สูงอายุ เราก็จะเดินสำรวจไปเรื่อยๆครับ ถ้าจำไม่ผิดที่อาลีซานจะมีเส้นทางสำรวจธรรมชาติอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองสาย แต่ละเส้นก็จะมีระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ เราก็จะเดินสำรวจไปเรื่อยๆครับ เราก็จะเดินสำรวจไปเรื่อยๆครับ
我们过姐妹湖了。
เดินไปได้แป๊บเดียวก็ต้องรีบกลับขึ้นรถไฟครับ เพราะว่าถ้ากลับช้ากว่านี้ ผมก็จะลงจากอาลีซานไปขึ้นรถไฟที่เจียอี้ไม่ทัน ก็จะเดินย้อนกลับไปที่สถานีครับ ขากลับก็ต้องซื้อตั๋วใหม่อีกรอบนึงครับ ราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์ไต้หวันเหมือนเดิม
This train, right? Okay. 谢谢。
ตรวจตั๋วเข้าไปก็ต้องถ่ายรูปก่อนครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดถ่ายรูปมุมมหาชน ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เสร็จแล้วก็ไปขึ้นรถเลยครับ รถก็จะไปเรื่อยๆจนถึงสถานีอาลีซาน อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ ถ้าใครไม่อยากซื้อตั๋วรถ ก็สามารถเดินตามทางสำรวจธรรมชาติย้อนกลับไปที่สถานีอาลีซานได้ครับ
本日は阿里山臨場鉄道をご利用いただき、誠にありがとうございます。当列車は昌平駅から終点阿里山駅まで参ります。
เมื่อรถมาจอดที่สถานีอาลีซาน
全長いってんさんキロメートル、
ให้เราเดินย้อนกลับไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นเพื่อจะขึ้นรถกลับนะครับ
乗車時間は約ろっぷんの予定です。沼平车站最早建于一九七九年，
เมื่อมาถึงเซเว่นแล้วให้ไปต่อคิวขึ้นรถ
原为登山本线的终点站，
แล้วก็โชว์ คิวอาร์
也是 沼平伐木时期
Code อันเดิมให้กับคนขับรถแล้วก็ขึ้นไปนั่งบนรถครับ
二林厂支建的起点。沼平车站历经二次改建，现在的新站房于二零一三年四月二十一日正式启用。一楼部分采钢筋混凝土结构，
และแล้วเรื่อง fail เรื่องสุดท้ายก็เกิดขึ้นเพราะว่าผมตาถั่วครับ ขึ้นรถผิด จริงๆอ่ะขากลับผมต้องขึ้นรถสาย B เพื่อไปลงที่สถานีทีอาร์
二楼木造结构为沼平车站下特色。
เอ เจอี แต่ว่าผมดันไปขึ้นรถสาย
外形参考旧阿里山木造车库，
A ที่จะไปส่งที่สถานี THRA
建造时特别引进日本木造技术，
ซึ่งเป็นคนละสถานีที่ผมซื้อตั๋วมาก่อนหน้านี้
传达木建材之优点，开发现代木造技术的潜力，
ทำอะไรไม่ได้แล้วครับรู้ตัวช้า
呈现复古日式铁道风华。
ก็เลยนั่งยาวๆไปเลยครับ ไปลงที่สถานีที
沼平车站在设计上，除了火车站艺术功能外，
เอช อาร์ เอ ไปซื้อตั๋วรถไฟความเร็วสูง ราคา สี่ร้อยสิบดอลลาร์ไต้หวันเพื่อกลับไปที่เกาสง
选择艺术展店原住民人文相加及多功能，提供旅客多种品味制造艺术的方式。
ถอนหายใจยาวๆหนึ่งทีครับแล้วก็ปลอบใจตัวเองด้วยข้าวกล่องรถไฟหนึ่งกล่อง และชานมหนึ่ง แก้ว ไปกินบนรถเป็นอันจบ one day trip เกา
Zhaoping Station was built in nineteen
สงอาลีซานครับ
as the final station for the mountain climb
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากตามมาอาลีซาน ผมแนะนำว่าให้จัดทริปเป็น สองวัน หนึ่งคืนครับ
twice.
เพราะจะได้เดินสำรวจป่าสนพันปีทั้งสองเส้นทาง แล้วก็จะได้ไปดูพระอาทิตย์ตกและพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้ามืดด้วยครับ
本次搭乘，并祝您旅途愉快。
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
Passengers are advised to get off from the doors on the right-hand side of the train after the train stops.
สวัสดีครับ
Watch for the height of the door and the gap between the car and the platform when you get off.